สวัสดีครับ วันนี้ขออัปเดตนะครับผมกับน้องหมูลูกแม่อึ่งอ่างนะฮะได้ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ต้องแจ้งว่าอย่างนี้นะครับ เรามานับวันแล้ววันคลอดนะครับ ซึ่งปกติแล้วลูกหมูชุดนี้ต้องคลอดในวันที่ 5 มีนาคม 2566 นะครับ แต่เขาเกิดก่อน 5 วัน เขาคลอดในคืนวันที่ 1 นะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ก็คือว่าแม่เขาเตรียมทำรังแล้วนะฮะ ก็คือคลอดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ กับวันที่คลอดนะฮะ ลูกหมูค่อนข้างแข็งแรงสวยนะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากๆ ดูความ alert ของลูกหมูนะฮะ ซึ่งแม่เขาก็นั่งเฉยๆนะฮะ อันนี้คือกินข้าวเสร็จแล้วก็ให้นมลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ลูกหมูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวิมานตุ๊ดนะครับ วิมานตุ๊ดฟาร์มนะครับ โหลูกหมูสวยมากนะฮะกล้ามตันๆเลยนะฮะอ้วนตุ๊บเลยนะครับ นี่ อันนี้คือเรา เป็น ต้องบอกอย่างนี้ว่า เราไม่มีซองยืนให้แม่หมูนะครับ ไม่มีคอกยืน แต่ด้วยความที่ว่าแม่หมูแม่นี้นะครับ แม่อึ่งอ่างของเรานะครับ น้องสามารถคลอดได้เองตามธรรมชาติ และสามารถเลี้ยงลูกได้เองตามธรรมชาตินะฮะ ก็จะ เลยปล่อยเลี้ยงแบบนี้นะครับ ซึ่งชุดนี้นะฮะเป็นสองสายนะครับ ที่สามารถเอาไปทำแม่พันธุ์ได้พ่อพันธุ์ได้ แต่ตัวผู้เราจะทำการตอนหรือทำหมันนะฮะเร็ววัน เพราะว่าเราจะเอาขุนนะครับ แล้วก็ตัวเมียก็จะได้มีการเปิดจองในอนาคตนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่เขาตัวโตมากนะฮะ แม่เขาไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ แม่น้ำหนักประมาณ 150 กิโลได้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆ สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ตอนแรกออกมานะฮะน้ำหนักแค่ 1,750 กรัม หรือ1ขีด70 เองนะฮะ175 กรัม 175 กรัม ขีดกว่าๆ ไม่ถึง 2 ขีดนะครับ ตอนนี้ก็น้ำหนักไปที่เกือบ 2 กิโลแล้วนะครับ ถือว่าตัวโตอ้วนท้วนเลยนะครับ นี่เลยตัวอย่างนะฮะโอ้โหแม่นี้สวยมากนม 14 เต้านะครับ ดูตูดดูกล้ามเนื้อนะฮะดูก้นนะครับ แม่เขาใจดีนะครับ ให้เข้าใกล้ได้ แม่เขาติดดำเชียงใหม่และดูร็อกนะครับ ไม่ใช่หมูป่านะครับ แต่ลักษณะคล้ายหมูกี้มากๆ อันนี้กล้าพูดเลย เพราะว่าเรานั้นพัฒนาสายนี้มาตลอดเลยนะครับ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะครับ เราผสมลาดไว้ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ของเราเองนะครับ อย่างไรก็ตามฝากกดติดตามเพจวิมานตุ๊ดฟาร์มด้วยนะครับ รวมไปถึงช่องทางทาง YouTube Facebook ของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบหรือมีข้อแนะนำอะไรนะครับ สามารถแนะนำมาหาเราได้นะครับ วิมานตุ๊ดฟาร์มนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราได้เลยนะครับ ก็คือชุดนี้ได้ทั้งหมด 14 ตัว ก็ยังเหลือรอด 14 ตัวครบ แล้วก็รูปร่างแข็งแรงนะคะ เราได้ทำ เฉพาะไอตัว วัคซีนอ๋อไม่ใช่ ต้องบอกว่าวิตามินธาตุเหล็กนะครับ ขออภัยจริงๆครับ วิตามินธาตุเหล็กให้สำหรับลูกหมูนะฮะตัวละ1 ซีซีนะครับ ซึ่ง อีก 2-3 วันเราจะมีการทำตอนหรือทำหมันสำหรับหมูเพศผู้ 6 ตัวนะครับ แล้วก็จะฉีดวัคซีนไปในวันนั้นเลย รวมไปถึงฉีดวิตามินบำรุงให้กับลูกหมูด้วยนะฮะแม่หมูด้วยนะครับ นี่เลย แม่ก็จะอ้วนต้วนอย่างนี้นะครับ ลูกหมูแม่นี้นะฮะก็จะให้ลูกหมูเกินตัวอยู่เสมอตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็มีความสวยสมบูรณ์แบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ยืนละนะครับผม นี่นะครับผมนี่นะฮะโอ้โหสวยงามนะครับผม ไปใกล้ๆหน่อยอะโอเค จะได้เห็นรูปร่างที่ชัดเจนนะครับ ก็คือว่าเราผสมพ่อของเราเองนะครับ ต้องบอกว่ามีพ่อพันธุ์มีผลมากๆเลยนะฮะกับการ ตอบโจทย์เรื่อง การเติบโตและเนื้อนะครับ รูปร่างนะครับ อันนี้คือห้องตอนแรกเราตั้งใจว่าทำเป็นห้องสำหรับ ให้ไฟลูกหมูนะครับนี่แต่แม่เขาชอบเข้ามานอนมาอยู่นะครับ แล้วก็มีการอุจจาระเราก็จึงเอาแกบใส่ให้นะครับ เพื่อลดที่จะไม่ให้ลูกหมูกินฉี่ของแม่หรือปัสสาวะของแม่นะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะดูดความชื้นเราก็ได้มีการตักออกนะฮะอันนี้คือเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะฮะเพิ่งเพิ่มเข้าไป ให้คอกนี้เลย สวยมากสวยงามมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับคำติชม หรือมีอะไรสามารถสอบถามติชมกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ